คุณรู้ไหมในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนจำนวนมากกี่ราย ทั้งๆที่เรามีวัคซีนที่ช่วยปกป้องชีวิตพวกเขาได้ กว่า สอง ศตวรรษที่วัคซีนช่วยให้ผู้คนมีสุขภาพดี ตั้งแต่วัคซีนชนิดแรกที่พัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันไข้ทรพิษ ไปจนถึงวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายการให้วัคซีนสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายให้ครอบคลุมประชากร และได้เห็นถึงความสำคัญในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในประเทศไทยทุกคน เพื่อป้องกัน ควบคุม ลดการป่วยรุนแรง และการเสียชีวิตด้วยโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนในทุกกลุ่มวัย องค์การอนามัยโลกได้กำหนดสัปดาห์สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก World Immunization Week สองพันยี่สิบสาม เพื่อเน้นการดำเนินการร่วมกันในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ภายใต้หัวข้อ The Big Catch Up ซึ่งเป็นการผลักดันทั่วโลกให้ฉีดวัคซีนเด็กหลายล้านคนก่อนเกิดโรคระบาด โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่อาจพลาดการได้รับวัคซีน ประกอบกับช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กได้รับวัคซีนลดลง เด็กทุกคนจึงควรได้รับวัคซีนตามช่วงอายุ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้อยู่ในระดับที่เพียงพอ และปกป้องประชาชนจากโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนให้มีสุขภาพดี ลดการป่วยที่รุนแรงหรือการเสียชีวิต ประกอบกับช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงของการระบาดโรคไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า ทั้งนี้อาจพบผู้ป่วยทั้งสองโรคเพิ่มขึ้นได้ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัว หากกลุ่มเสี่ยงได้รับเชื้อจากโรคระบาด จะเกิดอาการรุนแรงและเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนและเสียชีวิตได้มากกว่าคนทั่วไป
วัคซีนเนี่ยเป็นอาวุธที่สำคัญมากในการที่จะต่อสู้กับโรคต่างๆ จุดเริ่มต้นของการฉีดวัคซีนเนี่ยเราป้องกันโรคติดเชื้อต่างๆในเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันในเด็กเนี่ยเราจะมีความคุ้มค่าคุ้มทุนมากที่สุด วัคซีนต่างๆที่จะนำมาใช้เนี่ยมันจะต้องผ่านการวิจัย เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งหลายเนี่ยก็แน่นอนนะก็เป็นที่ยืนยันได้ว่ามีความปลอดภัยสูง แต่จะบอกว่าความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการเป็นโรคเนี่ยจะมีความรุนแรงที่มากกว่าการฉีดวัคซีน วัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนโควิดเนี่ยฉีดพร้อมกันได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ วัคซีนเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ามากในการทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กเนี่ยดีขึ้น แต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยกำลังจะเริ่มไปถึงกลุ่มผู้ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็จะมีประโยชน์เช่นเดียวกันครับ
วัคซีนดูอัลสองเข็ม ป้องกันก่อนหน้าฝน
สองเข็มคู่ปลอดภัยได้ภูมิปกป้องคุณ
ทุกเดือนเมษายน สัปดาห์สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคโลก เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของวัคซีนป้องกันผู้คนทุกวัยจากโรคต่างๆ การรณรงค์ปีนี้มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับการสร้างภูมิคุ้มกันโรค หลังจากกว่า สอง ปีของการเลื่อนการสร้างภูมิคุ้มกัน เนื่องจากการหยุดชะงักของการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า เราต้องไม่ชะล่าใจ เราต้องตามทัน ฟื้นฟู และเสริมความแข็งแกร่ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และหยุดยั้งการแพร่ระบาดไม่ให้เร่งตัวขึ้น โดยเฉพาะช่วงเข้าใกล้ฤดูฝน
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้และการดูแลอย่างดียิ่ง
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่น้องชาวสาธารณสุข ที่มุ่งหวังให้ประชาชนทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย ได้รับการปกป้องจากโรคด้วยวัคซีน ที่จะช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่มีความสุขและมีสุขภาพดีขึ้น สร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีน เพราะทุกชีวิตมีค่า ควรรักษาให้ปลอดภัย วัคซีน for everyone.